สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับผม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับผม ข้างหลังผมนี่คือหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับ ศิษย์เอกคนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านเกิดในพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นลูกศิษย์รุ่นเดียวกับหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่สิงห์ขยตาโมนะครับผม แล้วก็หลวงปู่ขาวอนาโยนะครับผม ท่านเป็นพระที่เก่งในเรื่องฤทธิ์มากมากนะครับ มีดวงจิตที่แข็งมาก ครั้งหนึ่งเคยไปบำเพ็ญเพียรกับหลวงปู่ชอบ และคณะสงฆ์เณรลูกศิษย์และหลวงปู่มั่นที่ อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม และได้ไปเจอกับพญานาคตนหนึ่ง มาพ่นพิษใส่บ่อน้ำลำธารตรงนั้นนะครับผม ท่านจะใช้ฤทธิ์ของท่านใน เหมือนพระโมคคัลลานะในการปราบพญานาคตนนั้นนะครับผม แต่หลวงปู่มั่นห้ามไว้นะครับผมว่าไม่ให้ทำให้ใช้เมตตาธรรม ให้นาคตัวนั้นยอมถอยออกไปเองนะครับผม ประวัติศาสตร์ของของของท่านนะครับ มีลูกศิษย์ทหารมากมายนะครับ เคยเอาพระเครื่องของท่าน ไปลองยิงนะครับ แล้วยิงไม่ออกนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับ มีคนเคยถูกลอบยิง ในพศ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ห้อยเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม แต่กลับว่า ลูกศิษย์คนนั้นรอดตายนะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ท่านปฏิบัติธรรมอยู่หลายพื้นที่นะครับผม ทั้งเชียงใหม่ เชียงราย ก่อนจะย้ายลงมาอยู่ที่นี่นะครับ ที่นครพนมนะครับผม แล้วท่านก็มรณภาพในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รวมสิริรวมอายุได้ประมาณ เอ่อ แปดสิบ แปดสิบสอง นะครับ ประมาณ แปดสิบ กว่าปีนะครับผม ใช่ ท่านเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่หลวงปู่มั่นท่านโปรดมากครับผม หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับผม เป็นพระสายฤทธิ์ที่ลูกศิษย์คนหนึ่งเคยกล่าวไว้แล้วว่า แม้แต่หลวงปู่ชอบก็ยังดวงจิตไม่แข็งเท่าท่านนะครับผม เพราะว่าท่านดวงจิตเร็วและแรงมากนะครับผมนะครับผมในสมัยนั้น สมัยช่วงพศ สองพันห้าร้อย นะครับผมเป็นลูกศิษย์ที่สนิทสนมกับท่านพ่อลีธรรมทโรมากๆครับผม สวัสดีครับ